ใครง่วงก็มาจ้า บักเม่ายักษ์ หมากเม่ามะเม่า เก็บมาจากต้นสดๆ นะคะ กำลังน่ากินเลย กินส้มกินอันนี้ ตำใส่ปลีกล้วยอร่อยที่สุดเลยจ้ะ จะกินจิ้มพริกเกลือ จิ้มแจ่วปลาร้าได้เบิดจ้ะ เม่า ลูกเม่า หมากเม่า เรียกได้ทุกอย่างจ้ะ
วันนี้ไม่บ่ายเลย ไม่บ่ายเลย
พี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งแกะบักขามยักษ์ เก็บมาละค่ะ ต้นที่เฮาไปถ่ายนั่นแหละ เพิ่นไปซื้อมาเนาะ แล้วก็มาแกะ แกะขายก็สิบ่ทันนี่พี่น้อง ก็มาขายซื้อนำบ้านจั่งซี้ล่ะ แกะไว้ก็ ว่างั้นก็เอาไป 2 โลพุ้น ถือไปพุ้นจ้ะ นี่ พนักงานแกะ ใช้มือแกะนะคะ ใช้ถุงมือแกะ
ดูเอาเลยค่ะ ไม่ได้ลวกน้ำร้อนนะคะ
ไม่ได้ลวกน้ำร้อนนะคะ แกะสดๆ นะคะ
ดูเอาเลยค่ะ
แกะ แล้วเราก็จะไปขาย ซื้อมาโลละ 20 บ่
จ้ะ
เราขาย 50
50 60
เออ ถ้าไปถึงตลาด 60 นะคะ ถ้ามาซื้อบ้านเองนี่จะขาย 50 ค่ะ
แต่วันนี้ขาย 60 เพราะว่า
เออ
เพราะว่าจ้างเขาแกะช่วย
<laughs> จ้างเขาแกะซอย จ้างเขาแกะซอย ค่าจ้างนี่โลละ 10 บาท โลละ 5 บาทแหม พี่น้องมันก็ต้องจั่งซี้ ถ้าแกะผู้เดียวขายบ่ทันจ้ะ พนักงานแกะ หนึ่ง สอง สาม สี่คนพุ้นเด้จ้ะพี่น้อง <laughs> บางทีล่ะ จั่งสิได้ อันนี้ขายไปแล้ว 2 โล ว่างหั้นเต็มตะกร้าอยู่เด้ค่ะ ขายไปแล้ว 2 โล
นี่ขายไป 3
อันนี้เพิ่น
โล 3 โลตัวขายไปเลย ขายไปก่อนนานโล
เออ บ่ต้องเว้าถึงก็ได้ดอก
เพิ่นบ่ขาย
เออ
บ่ได้ตัดอันนี้
ราคาดีนะคะ ใครมีต้นนี่ก็ขาย คนที่เป็นเจ้าของนี่ คือรับอย่างเดียวจ้ะ โลละ 20 บาท เต็มต้น เอาที่พี่น้องเคยถ่ายให้เบิ่งนะจ้ะ เต็มต้นน่ะเพิ่นได้ 10,000 บาทนะคะ เป็นปีนะคะ ต่อปีนะคะ เจ้าของต้นเพิ่นบอกเองจ้ะ แล้วเขาก็ไปซื้อ เขาเก็บเองค่ะ บ่ได้เก็บขาย นั่งนับเงินอย่างเดียวจ้ะ พี่น้องคิดจะหาแนวปลูกพืชเศรษฐกิจก็แนะนำปลูกบักขามยักษ์จ้ะ ปลูกใหญ่โตเร็ว 3 ปีเพิ่นก็เป็นหน่วยแล้วจ้ะพี่น้อง